สวัสดีครับพบกับผมนะ oOoilgamer นะวันนี้แล้วก็ มาอยู่กับเกมในเน็ตนะแล้วก็เล่นกันเลยเกมลิงจ๋อ ต่อไปนะเราก็จะไป ล้างหน้าแปรงฟันนะ ล้างหน้าแปรงฟันกึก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 ล้างหน้าแปรงฟันบ้านป้างครับร้อง กึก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 อ่ะ นะต่อไปเราก็ ไปดูทีวียังหน่อยฮะ เฮ้ยเปิดไอ้นั่นก่อนแล้วกันนะ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะไป ซื้อของนะ ไปกันเลยอะ นะ <laughs> เนี่ยขับรถเล่นนะเดี๋ยวเราจะไป นั่นกันนะ เราก็จะไปซื้อของกัน ยังงงอยู่เลยนะยังงงอยู่นะ ชึบนะเสร็จแล้วเราก็ ซื้อของ นะเราผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนะในเกมนี้ ยังงงๆอยู่เลยอะ เย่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  ฮะ สนุกเลยไหมเนี่ย สนุกไหมอะ นะ เราก็มารับ เรามาดูนะ นะ เกมมันตึ้ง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  ตึ้ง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  เย่นะ ตอนนี้ เจ้าลิงจ๋อนะเขาจะไปซื้อของนะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ เราจะไป จักรยานแล้วกันนะ ประหยัดนะ ประหยัดน้ำมันนะไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยครับ ใช้แค่แรงเฉยๆอะ <laughs> ตอนนี้ เรากำลังไอ้นั่นนะเนี่ย ตอนออกจากบ้านเราต้องปิดไฟนะเราจะเอาถุงอะไรถุงผ้าดิครับ ลดภาวะโลกร้อนครับ แล้วก็กลับมากินที่บ้านนะ ถึงบ้านแล้วกลับมากินอาหารที่บ้านนะ กลับมากินข้าวที่บ้านนะ ได้เวลากินแล้ว กินอะไรดีเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บงำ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  โอ้ยเยอะนะแล้วก็ล้างนะ ล้างล้างล้างนะ ก็ล้างต่อไปนะ พอล้างเสร็จแล้วเราก็จะไปทิ้งขยะกันนะ นะ ฮะเจ้าลิงนี่ก่อนเนาะ <laughs> เรามาแยก ขยะกันเลย ฮะ ต่อไปนะ เราก็ต้องไป แปรงฟันอีกทีนะกินอาหารเสร็จแล้วก็ต้องแปรงฟันอีกรอบนะเพื่อให้มันสะอาดนะ ฮะตอนนี้นะ เราก็สบายแล้วเนี่ย ต่อไปเราน่าจะ ไปเนี่ย เปิดแอร์ตรงไหนครับมันร้อนนะ ดูโทรทัศน์ได้ ละ วันนี้เราก็ สบายแล้ว ปิดกระจกนะ ปิดกระจกไว้นะ ประหยัดไฟอะ ลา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 สบายอะ26แล้วกันนะ แนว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 นะ ดูจากในทีวีเห็นนะเนี่ยฮะ แนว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  <laughs> นะ แล้วก็ปิดไอ้นี่นะ แล้วก็ ปิดแอร์ออกไปข้างนอกกันบ้างนะไปขับรถเล่นแล้วกันนะ ไปขับรถเล่นกัน มัน นะ ตอนนี้เราก็ผ่านแล้วนะฮะ นะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า